ชูซอน เจ้ายังไม่เลิกร้องไห้อีกเหรอ
พระมเหสี ใช่พระมเหสีจริงๆเหรอเนี่ย
ชูซอน ทำไมจนป่านนี้เจ้ายังเสียใจไม่เลิกอีกล่ะ ถ้าไงอย่าร้องไห้เลยนะ
ทุกวันนี้ พอไม่มีพระมเหสีเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หม่อมฉันก็แทบไม่รู้ว่า จะอยู่ไปเพื่ออะไรอีก
ถ้าเจ้ามีความคิดแบบนี้ แล้ววันชายที่น่าสงสารใครจะดูแลเขาได้ล่ะ ชูซอน ถ้าหากว่าเจ้ายังมีความรักต่อข้าอยู่บ้าง ก็ขอให้ดูแลวันชาดีๆ เหมือนที่ข้ายังอยู่กับเขาเถอะนะ
พระมเหสี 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 อ๋อ อ๋อ
บ้านเมืองกำลังยุ่งเหยิงยังให้วอนจาออกไปข้างนอกอีก และเหตุผลก็แค่เยี่ยมมหาเล็กคนหนึ่งเท่านั้นน่ะเหรอ
เรื่องนี้หม่อมฉันอนุญาตเอง
วิธีการทำงานของเจ้า คงยากที่ใครจะเข้าใจได้หรอกนะ
หม่อมฉัน ไม่อยากให้ลูกอัดอั้นเพราะอยู่ในวังไม่เจอใครเลย ถ้าออกไปชมทิวทัศน์ซะบ้าง เชื่อว่าอาจจะเป็นผลดีต่อสุขภาพจิตของเขา จึงได้อนุญาตให้ไป
ทุกคนสบายดีหรือเปล่า
องค์ชายเพคะ ทำไมเสด็จมายังเรือนฝ่ายในด้วยพระองค์เองล่ะเพคะ
ข้าตั้งใจจะมาเยี่ยมชูซอนหน่อย
งั้นหม่อมฉันจะตามเขามาเฝ้า เชิญประทับข้างในก่อนนะเพคะ
เจ้า คือนางในชื่อโบดึกใช่ไหม
เออเพคะองค์ชาย
ออกมาอยู่ข้างนอกคงลำบากไม่ใช่น้อยสินะ
ไม่ลำบากหรอกเพคะ เพียงแต่ทุกครั้งที่นึกถึงพระมเหสี
ไว้วันหลังเมื่อข้าโตขึ้นรับเสด็จแม่กลับเข้าวังแล้วเจ้าก็ตามไปด้วยกันละกัน
ขอพระทัยเพคะ
องค์ชาย เชิญข้างในจะพะยะค่ะ
อ๋อ อันนี้ ทุกคนเห็นหรือเปล่า นั่นคือคนที่พวกเจ้าจะต้องรับใช้ในอนาคตนะ
องค์ชาย ทำไมเสด็จออกจากวังมานี้ได้ล่ะพะยะค่ะ
ข้าได้ยินว่าเจ้าไม่สบายด้วยความเป็นห่วงก็เลยมาเยี่ยม ยานี่เอาไปต้มกินเช้าเย็นนะ ชูซอนเจ้าป่วยหนักมากหรือเปล่า อย่าป่วยได้ไหม เพราะไม่มีเจ้าอยู่ข้ารู้สึกเงียบเหงาเหมือนไม่มีใครเลย
หม่อมฉันหายดีแล้วพะยะค่ะ หม่อมฉันต้องขอโทษ ขอโทษองค์ชายด้วย
ชูซอน ข้าอยากให้เจ้ากลับมาเร็วๆไปอยู่กับข้าอีก
ข้าน้อย มาขออนุญาตใต้เท้า ให้ข้าน้อยกลับมาทำงานใหม่นะครับ
เจ้าเคยบอกว่านับแต่นี้จะไม่เป็นมหาดเล็กอีก และจะไม่เข้าวังด้วย แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจซะล่ะ
ขอท่านได้โปรดอภัย ที่ข้าน้อยพูดไปโดยไม่ทันคิดนะครับ
กรมมหาดเล็ก ไม่ใช่ที่ที่เจ้านึกจะไปก็ไปนึกอยากจะมาก็มานะทำอย่างกับเด็กเล่นขายของอย่างนั้นอะ หมดเรื่องแล้วเชิญออกไปซะ ที่นี่ ไม่เหมาะสำหรับคนโลเลอย่างเจ้าที่แถมนึกว่าตัวเองน่ะวิเศษจะมาทำงานตอนไหนก็ได้
ขอเพียงใต้เท้ายอมคืนหนังสือลาออกให้ข้า ต่อไปข้าจะกลับเนื้อกลับตัวตั้งใจทำงาน ไม่ให้มีข้อบกพร่องเหมือนที่แล้วมาอีกเลยครับ
แล้วเพราะอะไร เจ้าถึงอยากจะมาเป็นมหาดเล็กอีกครั้งหนึ่ง
ข้าน้อย จะคอยปกป้ององค์ชายจนกว่าจะได้เป็นรัชทายาทและขึ้นครองราชย์โดยสมบูรณ์ ระหว่างนั้นจะไม่ให้ใคร คิดประทุษร้ายต่อองค์ชายอีก ฉะนั้นจึงอยากให้ใต้เท้า โปรดอนุโลมให้ข้าสักครั้งหนึ่งเถอะครับ
ถ้าเจ้ามีความตั้งใจจริงอย่างปากว่า งั้นหน้าที่ดูแลองค์ชายก็เป็นของเจ้าก็แล้วกัน แต่เจ้าต้องให้สัญญาว่า จะปกป้ององค์ชายน้อย ยังสุดความสามารถของเจ้าเลย
ข้าน้อยขอให้สัญญากับใต้เท้าครับ
อ้าวชูซอนโอ้โหทำไมตั้งนานนะเพิ่งจะกลับมาเนี่ยเรายังกลัวว่า เจ้าจะไปทำเรื่องโง่ๆหลังจากที่แม่เหสีโซวาสิ้นพระชนไปแล้วรู้ไหมเขาเป็นห่วงเจ้าแค่ไหนเนี่ย
เอานะยังไงเขาก็กลับมาแล้วเจ้านี่แปลกจริงร้องไห้ทำไมก็ไม่รู้
เจ้ามาก็ดีแล้ว ถ้าขาดเจ้าไป กรมมหาเล็กดูขาดสีสันไปเป็นกองเลย
<laughs> นั่นสิ กลับมาก็ดีแล้ว ชูซอนเรื่องอดีตเลยลืมซะให้หมดเราเรามาเริ่มต้นใหม่เถอะนะ
ไม่นึกเลยว่าแม้แต่พวกเจ้าก็เป็นห่วงข้านัก แต่ข้ากลับทำตัวไม่เอาไหนซะเอง
เออ หัวหน้าช่องมีคำสั่งให้เจ้าไปพบหน่อยนะ
มหาเล็กคิม เจ้าเป็นคนดำเนินการประหารมเหสีโซวา แล้วตอนนี้ยังคิดจะกลับมาดูแลองค์ชายน้อยอีกอย่างนั้นเหรอ
ว่าไงนะ
ถ้าหากว่าเจ้ารักพระมเหสีโซวาจริง ทันทีที่รู้คำสั่ง ก็ควรพานางหนีไปให้ไกลเพื่อรักษาชีวิตไว้สิ
มหาเล็กชอง เจ้าจะพูดยังไงก็ช่างเถอะนะแต่ว่า ข้ารู้ว่าเพราะเจ้าถึงทำให้พระมารดาแท้ๆขององค์ชายถูกปลด สุดท้ายยังบีบให้พระนางต้องถูกประหารอีก สักวันเถอะ ข้าจะหาหลักฐานยืนยันเอาผิดเจ้าให้ได้ เพื่อให้เจ้าได้ชดใช้กรรม
<laughs> แต่ก่อนที่เจ้าจะมาโทษข้า ให้ไปเอาเรื่องใต้เท้าโชก่อนเถอะ ข้านะ เป็นแค่ลูกน้องที่ทำตามคำสั่งเขาเท่านั้น
ยานะมันต้องหั่นดีๆขนาดเท่าๆกัน ครับ โอ้ย อ๋อ ใต้เท้ายางครับ โอ้อ๋อ ใต้เท้าครับสบายดีหรือเปล่าครับ ตายละนึกว่าใครมาทักที่แท้ก็เจ้าเองหรอกเลยเนี่ย <laughs> ว่าไงไหนว่ายื่นหนังสือลาออกแล้วทำไมยังโผล่หน้ามาที่นี่อีกล่ะ ต้องขอโทษที่ทำให้ใต้เท้าเป็นห่วงนะครับอืม ถึงได้บอกว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตเมื่อเจ้าเป็นมหาดเล็กแล้วให้ดิ้นรนยังไงก็ไม่พ้นกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่แถวนี้หรอก <laughs> เอาเถอะ มาก็ดีแล้วยินดีต้อนรับ <laughs> ทำไมในห้องยาดูวุ่นวายจังเลยล่ะครับหมู่นี้มีใครไม่สบายหรือไงอ่ะเอ้ย อาการประชวรของพระอัยยิกาน่ะ เป็นที่น่ากัง